โอ้มีแต่ผู้รอๆเพื่อนเนี่ยว่า ชุดออกมื่อนี้เนี่ยนี่
ครับ
ขอบคุณลานผ้าไหมอันปันพ้น
ครับผม
ด้านมายทอน
ครับ
แม่ท่อนไปต่อเอาสันนิดน่ะ
ไม่ได้ต้อนได้แหละเราลดเองแหม
<laughs> ไม่หาบอกหาว่า
ลงทุนแบบ มาบันศิลปินผู้ไทยจะไปซื้อชุดมาใส่ใหม่
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
ลงทุนเลยครับ
ลงทุนมาเป็นสี่หามจะเป็น4-5 พันดิ
เท่าไหรครับ
ได้ไหน
20,000 กว่า
ว่าแห้งเลยต่อ
ซื้อแล้วมานั่งทั้งรถเอาคือบ่บอกน้ำมูลละบูด เมีย พอคือเสียดายเงินแต่เอาไปขึ้นเพิ่นได้บ้างมา
โอ้ยดอผู้ใดมาอีกปะเนี่ยที่ทางเขาอ่ะ
อุ้ย บ่อึดบ่อยาก
ฮะ
เจ้าจะเป็นนางเอกปูเป้จากปฐมบันเทิงศิลป์
เออ
ครับ
ออกมาไม่เป้
มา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 
เอา นั่นผู้ใดมาอีกละปะเนี่ย
กูได้ยินแว่วๆว่ามันทางมาทางข้ามหมงข้ามหมงนี่ล่ะ
อย่างดีๆทำทางหาพ่อมึงตี
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดเอ้ย
กูเอินปูเป้กูเอินปูเป้ ปูเป้
ปูเป้ค่ะ
โอ้ยปูเป้ขึ้นยางสี่สัน ปูเป้ขึ้นยางรอยจังสี่หนูมาเอามาอย่างค่ะ
มาหยังนี่
เอา
มึงน่ะมาหยัง
เขาถามมึงมาอย่าง
โอ้ยก็ถามเจ้านั่นล่ะ
มึงล่ะละสิ
ถามลาตี
งานการบ่ไป มาติดค่อยทั้งนี้แม่นบ่
มึงจะเบาแห้งหลาย อัน
โทษเหรอค่ะ
อะไร
มึงใส่สุดหนังนี่
ชุดนักเรียน
นักเรียน โรงเรียนใด
เอาอนุบาลดี โอ้ย
หยุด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 
มันหยัง
เจ๊กบฝากมาให้เจ๊4,200
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณเจ๊กบอยู่สื่อกูกันเลยกันบัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีซีแม่
ค่าแรงนำมาให้200
เอ้า
เอา
กูไม่ได้โง่ปะนั่นก็แล้วกันล่ะ
ซี แม่
เออ
หวัดดีค่ะ
สวัสดีเอาพ่อ มึงดูมาหอดกับพ่อกับแม่บ่มวนจังสี่
เอาก็เอิด
ใส่พอมึง
นี่เลยพ่อ
เขาเป็นผัวแม่มึงเตี้ย
หมายถึงผัวกับเมียแม่เขาแท้กันพ่อกับแม่แม่
เอาบ่
พ่อ
เดี๋ยวสิ
เอา
มาอยู่นี่เพิ่นเอาอย่างเลี้ยง สู้มากคักกันนะ
อยู่จะซุ่มข้างไหนมันสะลุนกล้อง เอออุ้ย คือเสียจะลอย อุ้ยเป็นดีนี่แม่เนาะ พ่อเขาล้ำแก่ลูกในท้องเขานี่ มือขึ้นนอนน้ำกันอยู่รีสอร์ทนี่โอ้ยจะมากับแก่จะมาขี่เกียมแตกออก
มาหอดครับมวงแล้วบ่นี่
มาหอดแล้ว
เบ้ากะเบ้าอย่าว่าขายหนา ไปหอดไซไปหอด
อีลุยกูยันลงคนนี้ไม่จะลอยอีกว่าอีทดาน นิสัยมึงบ่ดีนี่
ข่อยได้ยินแม่ยายโยโกว่า
วางไหน
มาอยู่นี่กูสิบ่อ้วนได้จังใดน้อยว่าซั่นปลาแดกเพิ่นก็แซ่บแซ่บแม่ปลาแดกเพิ่นเอาหยังเฮ็ดเอาปลาเฮ็ดบ่บ่เอาหยังเฮ็ดหนูทองขาวเฮ็ดบ่บ่
เพราะอย่างเหตุ
เอาอีเกียว่าซั่น
เมียงกูจะเคยได้กินปลาแดกอีเกียป่ะนี่ สะพอ
แต่จำพ่อเพิ่นขายดี
ขายดิบขายดีเหรอเนาะหายากเท่าป่ะนี่ เออผัวกับเมียมานี่กันน่ะละ ผัวกับเมียสองคนแหมโอ้ยบักคุ้ยเอ้ย
อีหยังแม่
มานี่กันน่ะผัวกับเมียน่ะ พ่อ
คอยกับอีต้านี่บ่
เออ
ไม่มึงไปใส่
เพิ่นมีซ้ำนี่อีปอบมึง
ปาดวงบักใหญ่ศิลปินผู้ได้ไม่ซ้ำนี่ ดูถูก
มันมีหลายอยู่มาหนังห้าง เลี้ยงกันกวนกวางฟื้นทำไมน่ะ
บ่ต่างกันกับวงเฮาดอก
อย่าปาก กูสิรายงานตัว
โอ้ยสิมา
สวัสดีค่ะแพรรี่วงศิลป์สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
โอ้ผู้ใดโอ้หนูตี
ผู้ขาดีก็ลงไปผู้ขาลอยอย่าลงไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ ฮะ พูดอะไรก่อน มาแม่อีลอย คนละคนฮะ โอ้ฝากอีอยู่สองสองพวง มันขายมาดี พยาบี้ก็ต้องเอากู200เอาจากบาทนี่
จะออกจากบาทแม่
โอ้ยกูจะเอา2,000ผลละเนาะ เอา คว้างสักก่อน โอ้ย ขอบคุณ
เดี๋ยวขอบคุณเพิ่นเกินเพิ่นสิบ่ให้ข่อยอีก
พี่ ขอบคุณพี่ทู่หน้า
พี่นี่นะ
โอ้ที่นี่หน้าที
กับพี่บีบีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออผู้ใดก็เล่นต่อไปผู้บ่ได้ก็เมื่อเฮาไป
เอ้ยกูสิแบ่งให้ดอกอีควาย
มาอย่างสุภาพมาอย่างก็ดีเขาร่างจูจีบอกกับผัวกับพวกเขานี่ พ่อฟังดูพ่อ
ใส่พ่อ
นี่เลยพ่อ
ใส่แม่
นี่เลยแม่
ปาดแม่มาท้องจักเดียนแล้วนี่
เอา เดือนหน้าในท้องที่ร้อยเดือนที่19
19
ไป20เพิ่งแล้วมาว่าเป็นภาษา
ผู้ชายจักโต
6
กูจองตัวหนึ่ง
เอ้ามาซาแล้วหนู
เป็นอย่าง
ไทยขมวงจองไว้แล้ว นี่เด้พอพันธุ์ที่ดีนี่
อันสิมาร้องเพลงมาหมักแหม
มากอย่างปุ๋ยหมักเคยพูดโรงงานการเกษตรพูดการเกษตรพูดขมวงพูด
มา มันคนละหมาก
ขัดสมัครกับมักนี่น้ำหัวหน้าเพื่อนนี่อันนี้เป็นเมียหัวหน้าจ้า
หัวหน้า อ้ายมาลูบรอแท้สวัสดี
เดี๋ยวอย่ามาใกล้เขาอย่ามาใกล้เขา
กูแหงหูว่ากูสิไปใส่
อย่ามาใกล้เขากูจ้าโคตรละ มึงอย่ามาหากินตามบทปานัน บักภาคเลยก็ยืนซื้อเขามากอดอยู่
ยืนตามอายุ ยืนตามอายุ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่ง
คอมเมนต์วางไหน
ครับ
FC จากแสงทองฟินแลนด์เพิ่นนำมาหลายหลาย
เออให้แพรรี่กอดมาร์ค
เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะแม่
วางไหน
ว่าจังไดครับ
เพิ่นบอกว่าอันให้นี่ลุยหอมแก้มมากแทน FC ในเด้อว่าสั่นจักสิเฮ็ดจังใด
โอ้
บ่ฟังกูบอกจักคำอีผากแดกหน้ามึง
เดี๋ยวเดี๋ยว หลักฐานพี่น้องแฟนคลับจะเป็นเย็นเย็น
โอ้
หัวไปเมียไปนะมึงจะถึงเขาจะถ่ายรูปเห็นผู้สาวมายิ้มได้มาก โอ้ย เป็นตะข้าวให้ผู้สาวก็เลยเนาะ เป็นตาตอนเราไม่ได้ปวดมันจะตายไปเลยแหม
คุ้มแล้วเรามือนี้
คุ้มตัวเอาหนวดไปทางเขาอีควาย
นี่อันนี้พ่อสมัครน้ำพ่อพ่อจะรับบ่ค่ะ
โอ้รับครับผม
รับ
รับ
รับคนกับว่าเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องสภาพภาพจุตีมึงแบบตะวันอย่างไรมึงก็จะรับรถสิบปอบมึง โอ้ย มึงมันได้เปลี่ยนมึงจะกินหยามึงจะกินโอ้ยกินนี่ยังล่ะนี่หัวอาหารคือกินหยังคะ โอ้
หญ้ากับหัวอาหารหนูนี่กินหัวอาหาร
ที่ อีต่อไปดิ
อีต่อไปกินหญ้า
ที่อีทั้งหลังดิ
ว้ายหัวอาหารอีกอีนั่นน่ะ
สวรรค์ ทดสอบความสามารถกันนะหัวหน้า
สามารถยังครับ
เอาเขาสามารถสมัครเป็นนางเอกเป็นเขาแห่เขาร้องเพลงแหม หัวหน้าเพิ่นเสียงมวนขึ้นอย่างดี
แม่นบอ
โอ้ย
เออ
เอาอีกแล้ว
ต้องร้องเพลงเนาะ
ให้หัวหน้าโชว์มังกร
เอาหัวหน้าโชว์เบิ่งสักก่อนสั่น
เพลงหยังล่ะ เอาเพลงหยังแม่
เอาอีกแล้ว
เอาหน่อยๆเอาหน่อยๆพี่
เพลงยังครับบัดนี้
เอามึงสิร้องเพลงยังมึงถามกูเห็นยังพี่บ้า โอ้ยตาย
โอ้ย
กาสันมึงเอาวีมาพาสมองกูเอาไปใส่สมองมึงหลดมากไป
เอาแบบจังไดบ่มีดนตรีหรือว่ามีดนตรี
คันเล่นไส้เขากูสงสารนักดนตรีเนาะ เอาแบบนี้ดอกเลยป่ะลองเอาเสียงสด
เพลงหยัง มันก็บ่มีเพลงสิร้องเนาะร้องบ่เป็น
ๆอย่าว่ากูเอา
หน่อยๆแม่จ้าหน่อยๆ
อย่าว่ากูเอาหยาบคายเด้อเพลงพอมึงเป็นพันเพลงคุณ มึงก็สิบ่ได้จักเพลงยุติมากโอ้ย
โอ้ย
ร้องดีๆมึงสิกูเห็นป่ะนี่นี่
เก็บจริงได้สิ บ่เคลื่อนอยู่เฮียนเขาได้นั่น อันนี้แบบซุกเฉย
ใส่อีหยังขึ้นนะ คือเก็บ
เก็บอีกก็ปาดกูจนน้ำตาไหลอยู่ทั้งหลัง
เอาลองจักหน่อยนะพี่
ให้เพื่อนลองรถซะครับ
บอกให้บักหลาเป็นเซฟเปิลแต่ก็เป็นหัวหน้าวงต้องมีความสามารถที่ถึงจะรับลูกน้องได้เขาสิตีลูกน้องว่าลูกน้องเขาร้องเพลงประมวลไทยยังซี่บักหลาต้องลองจักหน่อย
เอาเพลงหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เอามึงลองมาได้มึงลองเพลงสากอะไรเอา
เกินก็ได้ทีละ
ถ้าเป็นหอดคู่ลองเพลงสากไปเลยนี่ โอ้ตีบนั่นเห็นบ่อุ้ย ขอบคุณปูเด้อ
เอาขึ้นมาปู
เอา คนนี้เป็นพ่อของคนนี้คนนี้เป็นผัวของคนนี้เขาก็เอินคนนี้ปูตัวเนาะ
กับปั้นหลอนๆพี่ใช้หนาไม่ยินทีนะสัว
เพิ่นว่าแบ่งกันผู้ละร้อยจ้างเด้าว่าซั่นเนาะ
โอ้
เอาร้องหน่อย
บาสมามวน
เอา
กุหลาบแดง
แท้
ท่านได้ร้อง
ก็ได้ค่ะกุหลาบแดง หน่อยๆกุหลาบแดงก็ได้
หน่อยๆหน่อยๆ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์โอ้ยมันจะตื่นเต้น มันโอ้ยดนตรีมันจะตื่นเต้น
เอา หัวหน้าร้องคือมาตีใส่บอย ต้องให้แม่ได้บอกยุติลูกโอ้ยเฮียเอ้ย เออเอาอยู่
เอานิดนึงครับโอ้ย โอ้ยจักรพาไปเห็นอย่างเนาะ
เอาเดาพ่อไปเลย
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม
เอาล่ะเอาล่ะจอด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 
เอาซ้ำนี่แหละครับ
เฮ้ยกำลังเขากำลังฟอนเกี่ยวกันแหม
เฮ้ยจะฝ่อนเกี่ยวยัง ลุย ห้ามาหมักเขาต้องเฮ็ดแบบหัวหน้าเพิ่น
ครับ
ต้องเฮ็ดแบบหัวหน้าเพิ่น
เสียงจาง
อหย่างนอกบานดังอุบ
ๆล่มมาละสู
กระเทยเข้าบ้านเพิ่นตีให้ได้ไหน
กูกะว่ายุแม่แรกมา8 ตัวผลมันก็สิตกว่า
เฮามาบ้านเพิ่น
เออ
ครับ
มื้อนี้เฮาก็ต้องมาร้องเพลงสมัครน้ำเพิ่นแม่นบ่
แมน
อะ สมัครน้ำเพิ่นร้องเพลงเพิ่นแต่ว่ากูขอถามหนึ่งก่อน
อ่า
อีหัวหน้าสู้ไปใส่
ไผ
อีแพ้วข้าวน่ะ
สวัสดีค่ะ
เออมาคือมาสิมา
นี่เด้แพ้วเผา
ไผแพ้เผา
แพ้วเผาค่ะ
มึงนั่นอีแพ้วข้าว
เพื่อนเบิ่งอยู่ได้นี่
โอ้โอ้หัวหน้าขาวันโอ้ยยังโอ้ยจำไม่ยังไม่ได้เลยว่าหันวิน
เออ
เฮามาตะวงแพ้วเผา
เออ
เฮาก็ต้องเล่นร้องเพลงแพ้วเผา
เพลงแพ้วเผา
มึงเอาเพลงหยัง
บอกซื่อๆซะ กูอยู่วงแพ้วเผากูบ่เคยฟังเพลงแพ้วเผาจักเทีย
อีเป็ดมึงหัวหน้ามึงบ่ได้ดอกคาโตมึง
เอ้ากูออกกับคาตัวกับพ่อใหญ่วี่เด้อกูบ่ได้ออกกับคาตัวกับพ่อใหญ่แพ้วเด้อ
เอาที่ เข้าแถวเข้าแถวหาคนนี่
เข้าแถว
ทดสอบเสียง
ครับ
โอ
โอ้้ย
ยแพ้ลีแพ้ลีเข้าแถวหนากระดาน
หน้ากระดานสู
คุณครู เออ อย่ามาเอา
โอ้ย
จะเห็นจังยังสีดอกน้องหือกูได้ติด
สาธุสาธุ พี่น้องบ่อยากเว้า ไปวงแพ้วพ้าวไปยางสอนข่อยยังสี่ละตีลังกามือรุ่นมากขาใครสีดยาเบิด800
จะมา800 1,800ฝุ่น
เพราะ
เอานี่คือ เช็คทดสอบเสียง
ครับ
มาขึ้นก้อนมู
โอ้ย
ขึ้นเดี๋ยวแม่สิบอก
ขึ้นยัง
โว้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  โว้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 อาจารย์สามชาติเด้อ
ป้าดเพลงฝรั่งคุณบอกแม่
อุ้ยว่างมานั่งมาถามได้นี่ศิลปินผู้ไทยนี่บางมาขึ้นต้นนี้เราก็ต่อไปอีไหนมาอีไหนมานี่ตื้มนี่มานี่ นี่แหละโอกาสที่กูจะตีหัวหน้าไปนี่แหละมากขึ้นมาก
ขึ้นมาจากไหนครับ
เอ้า มึงไม่ได้ฟังที่กูหลักมาหันแหม โอ้ตายพระเจ้า พระเจ้าพระเยซูพระอีหยาวัฒกระจาย
โอ้
ฟังแม่เด้อพ่อ โว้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  โว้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 อีนี่ก็ต่อ ใครมาถือขี้ ถือตีน
สิว่าถือแต่ก้อนมูลบ่
เอามึงก็ถือก้อนมูลแหละเนาะ เจ้าของเป็นต้นเสียงเจ้าของเฮ็ดอะไรก็ได้เอาสูงเอาต่ำก็ได้ เอาอย่าหัว มึงสิเป็นบ้าได้มาแรงกูว่านี่ เอา
เอาเลยครับ
เอาเลยหนึ่งสองสาม
เอาดีๆเด้อที่รัก
โว้
เอาดีๆเอาดีๆเชิดหน้าเชิดหน้า
เอา โอ้
โนตีมา
โว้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  โว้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 
ว้าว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 
ว้าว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  ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ถือว่าผ่านมานี่ นี่แม่จะเป็นต้นเสียงขึ้นให้มานี่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่ คอยบ่เห็นห่วง หน้ามืด
โอ้ย ได้แม่จะเป็นต้นเสียงขึ้นบักลากะต้อแม่เด้อหา
ต้นเสียง
โดย
โอ้
ปีนได้บ่
โอ้ย ดนตรี เอาสปีดจังหน่อย เอาเลยจิตใจ โว้โว้โว้ โว้โว้ โว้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 
โว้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 
บ่ฟังงูตีทดาน
แม่
เอียง
กันมันสูงปานนี้ก่อนสิรถได้ปีนหลังคาเพิ่นผุนบ่ร้อง
เอาไหมเอาไหมหัวหน้ามากเอาไหม
โอ้
มึงอย่าว่าแต่มัน แต่กูเองก็คือสิตายเลยอีปอบ
เอาสิ หัวหน้ามากเลยล่ะ
มักแล้วว้ายเจ้าของกระดาษเนาะมีแต่มักเขาสิแหละ
บอแมนบอแมน
เนี่ย
มากมาเขาไม่ได้มากมาพี่มาขางอีลุยพี่
ให้อีหนูไปทางพุ่น
โดย
เยี่ยม
มามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาพี่
โอ้เป็นกลางเต้นกูสั่นเบิด
ยืนชิดยืนชิดกันยืนชิดกัน อาจารย์อีกวันมึงอาจารย์ ว้าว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 
แม่ฟาดฟาด
เจ้าเฝ้าเขาตั้งใจคาตัว
เอา
โอ้ย
เจ้าของขึ้นมาเล่นแหมฮอดที่ต้องทายเจ้าของละแหม
ห่วงบ่
ฮะ
ขึ้นบ่ฮอด
กูเหนียวสิจอด นี่คือการทดสอบเสียงได้ป่ะนี่
ครับ
ต่อไป เป็นทดสอบแดนเซอร์ป่ะนี่ ทดสอบแดนเซอร์ โชว์ดาวป่ะนี่
โชว์เดา
โชว์ดาวนี่วงกูสองคนนี่วงสูงมาซีนี่มาเลย
เอากูให้กูหลายแต่สั่นแม่
เอา สูมาไกลโอ้สูมาไกล
กัดสันทรงตัวแท้เลยแม่โอ้ยมาตัวนี้คือคอเดี๋ยวสู
นี่อย่าง
ทรงตัวแทน
เออส่งตัวแทน นั่นอีไล่ดอกมา มึงจะแพ้คนพิการเด้อมา คันมึงแพ้คน ลูกแฝดตี อาจารย์รับสิ่งสามสายมา
โอ้ยให้กูบอกแข้งอีเป็ดมึงเลยเนาะ
เอาแพ้วแพ้วดาวลูกแพ้วแพ้ว ฮึดฮึดซ่า
แย่เสียเสื้อเสียผู้จัดการ
จอดนี่อันนี้คือซับซ้อนรอบแรก
รอบแรก
รอบแรกได้ไหม
เอาอีกแล้ว
เอ้าถ้าเป็นหัวหน้าเราเห็นทุกอย่าง เดี๋ยวกูจะพามึงหอกันทั้งฟ้าผลจะน้อยนี่ อาจารย์ดนตรีมา เอามาเอามา
เรา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือไป กูสิเดาให้เบิ้ง
เอาครับ
บักไวหนีหนี หนี มึงแม่สิเต้นไหนมึงนี่
ครับ
เอาแบบเต้นอะไรบิ๊กป่ะแม่
บอบอกูมีไง ตีมีพี่
เอาวัน นั่น เห็นนี่บ่ด้วย เบิ่งเลยอ่ะ เอาสู่เขาได้ลุย มึงได้พวงหลีดสองพวงมึงตะผู
ส่งตัวแทน
ผู้ใด
อีกบ จัดการเขา
สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ย
ถ้าหากินถ้าหากิน
โอ้ย กูสิหัก มากกว่านี้ย่าขายหนาขายตากางขาออกกระโดดดีๆ
โอ้
เอาออกกันหนาแน่บางค่อยนี่ มันไงทำค่อยมาอยู่บ่ค่อยนี่แหม
โอ้ยเนาะ
เอาอาจารย์มา เอาดีๆ กางขาออกลูกกางขาออกกางขาออก โดดโดดโดด มากโดดมาก โดดอีก เดี๋ยวมากเอามาก200เอาซื้อละพ่อ ขัน1,000เดาแห้งก็นี่ได้พ่อหนูวาน่ะนะ
มีท่าซ้ำนี่บ่
เอา เอียง
มันมีซ้ำนี่บ่ท่าเด้าเจ้าดัน
หัวหน้าเขาเป็นผู้ชายไหมเขาไม่ได้เป็นแม่ยิงคือเจ้าของเนาะ
ตู้ข่อยมีคู่แข่งตั้งเยอะ
อยู่ใส่
นี่อีหยองอะหยังนี่
โอ้ยมาเมืองกันน่ะคือว่าคุยค่ะคุยแน่แท้
เอาต้นฉบับมาเบิ่งสุก่อน
ต้นฉบับ
เจ้า
สู
บ่ต้องมาสูมาสี บ่เป็นสมบักเสียน
มันกูกับเมียเหรอดิ
มือนี่คนก็มือว่าน
ถือไว้มากเดี๋ยวกันกูเสียเด้อ
หยองเบิ่งต้นฉบับ ตีลังกาได้ละแม่
พัดพัดพัด
เดี๋ยว โอ้ไอ้เหี้ยนี่
บ่ผ่านบ่เลิศ เจ้าเป็นต้นฉบับบ่เลิศ
ไม่เห็นไอ้แม่มึงแน่ลูก
ให้ลูกน้องข่อยเป็นต้นฉบับ
ไม่ทงไม่ถามสุขภาพกูซักคำ
หยอง โอ้ยไปเหยียบคนคน
อุปาดบีแข้งแหม
ตีลังกาได้หยอง
ผู้ใดว่าบีแข่ง
บีแข้งความท้องไปนะอีหามึงหือสีนอกนั่น
ถอดเกือบก่อน 3,600บ่ได้คุ้ม
เห็นว่า
ถอดเกือบ
ซื้อนะซื้อ3,500ก็จะใส่ข้างไรหนูควรใส่หันนอนคนจีออกได้ลอยเด้อ
เบื้องต้นบาปเบื้องต้นบาป
มึงไหวเด้อมากมึงไหวเด้อ
ครับ
เจ้านั่นละเจ้านั่นละ เออ
แถม
เอาแบบบอลำซิ่งค่ะแบบบอลำซิ่งแบบบอลำซิ่งเฮ้ย
ไป หัวหน้าสองรอบ
เฮ้ย
น้อง
โอ้ย อุปาโถ ค่อยยังไงประจำเปลี่ยนไม่เป็นเปลี่ยนบุ้มหรอติบัดนี
ว่าได้ไหนเบิ้งต้นฉบับต้นฉบับไม่แม่
กูมีลูกน้องอยู่
ไผอีก
มานี่ เห็นมานี่
หางเครื่องคือแดง
เฮ้ยเนาะ
หลานเคยกูนี่ไม่ต้องห่วงดอกผัวยอมนี่ ไม่เห็นเขาเดาเพราะว่าหันนั่น เออเดาคือเขาบอยจัดไปลูก ฮึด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  เนี่ยภาษาเนี่ย เออโอปาด ฮึด
ตีละกา
เกียบบ่เกียบบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันอัดมาพัน
อีเป็ดบ่ เกียบบ่ได้เมื่อนะมูเกียบได้อยู่ข้างม่วง
โอ๊ย มานี่มานี่ ลุยไม่อยากเอาจีละ ลุยหลานเขยกูได้ไม่เอาตี
บ่
สี่สี่ ลองอีลุยเจอวันที่แลนได้หลดได้กัน
เอาน้องมิ้นกันแล้วกันค่ะ อะไรกันมาจากทีมงานเจซีแล้วก็แพ้ผ้าแสงทองฟินแลนด์ของหนามากันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ
ว้าย
อะไรสิ
กูตื่นเต้นซื่อๆนั่นล่ะ
เอาอีแพรรี่เมีย
เป็นหยัง
มาหอดให้มันร้องเพลงโชว์ขนาดจะเข้าเนี่ย
เพลงอีหยังอีก
มึงร้องเพลงยังไงมึงบอกเพลินแล้วเดี๋ยวบนวงนี่
นี่แต่เพลงสั
นี่แหละเพลงแม่มากอีหามึง บอกจานนักตีเรียน
แม่ ขอยอยู่กับแพ้เผา7 ปีบ่เคยร้องเพลงจักเทีย
อีนั่นมาเปิดโอกาสให้ผู้อื่นกูสิบอก
แม่นบ่
มันหลอกมันสองคนผัวเมียมันนั่นมาปั่นได้หน่อยจักเทีย
ก็ว่าอยู่ก็อยู่7 ปีก็บ่ร้องเพลงจักเทีย
เอาเพลงนี้เลย
เพลงหยัง
มึงต้องคมหัวหน้าให้ได้
เออ
มันร้องเพลงปล่อยน้ำ
มึงอย่าว่ามันมึงอย่าว่ามัน
ต้องเกินปล่อยน้ำเลย
เอออย่าว่าว่ามวน
มันก็สร้างตัวบ่ได้เฮ็ดงานน้ำมันตัวมือนี่
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
บ่แม่น
มากบ่ลองครู
หัวหน้าสูงซ้ำใดอยู่บ่มึงต้องสูงยิ่งกว่ามึงสิได้ชนะ
เออ นี่ถือว่าเป็นพยาบาลประกอบในย่านเขาขาสั้นบ่เลยบัดนี้
โอ้ยลองไปได้
ร้องได้โอ้ร้องได้
คอยกับเล่าสิร้องเพลงคีกัน
เออถือว่าเป็นไอเด่น
เด่น
เด่นชัย
อันนี้แพ้ว
ข้าว
อีควายแพ้วเพ้า
อาจารย์ ปล่อยปล่อย
คีย์บอร์ดค่ะ
เกินสักก่อนเด้อค่ะ แบบเกิน
อันต้องล่องขึ้นนะนะ หัวหาแมวบ่อีควาย
โอ้โอ้ครูบาครับ
ทีละ
ไอ้ไอ้เอาดิ
ทีละ ทีละโอ้
ขอเรียกครับขอเรียกครับอันขอเพลงก่อนเดี๋ยวว่าเปิดสกลทุกคนก่อนก่อนทุกคนก่อนก่อน
น้าท้องน้อยแม่ออก
เพลงปล่อยดาวเปิดสกลทุกคนนะเด้อไปแล้วขอเพลงเป้าของเพชรสารัต
ทีละขาอย่าฟ้าวแบบเกินจักน้อยแหมค่ะทีละ
อีควาย
มึงจะมา
มึงไปเว่าหวานเนี่ยหยัง
อย่าไปว่ากับพอสูได้นั่น
เขาเลาะ
ใส่พ่อคอย
นั่น
ปาดแม่อีซีมาได้ผัวหลายคนเถอะ
เอาแบบเกินจ้ะพี่ หวยหยัง
โอ้ยเห็นแพ้ผ้าหรอกเนาะ
อีแพ้พ้าว น้าต้องน้อยน้องแหงโอ้ย จอดจอดจอด บ่เห็นหงแล้วบ่เห็นหงแล้ว
หน้ามืดอีกที
หน้ามืดอีกละแม่
เปลี่ยนขี้ใหม่ดู
ขอเป็นอีลุยซะ
ให้อีซีเกินให้
สีเกิน
แม่เกินให้เขาแน่
เออเอา
ปรมาจารย์
อาจารย์คีย์บอร์ดขาสุดรอ มันกูหลอกว่าเปลี่ยนขี้เหกูสุ
แพ้ผ้าแสงทองสวัสดีพี่น้องชาวกสินกันแล้วกันค่ะ หน้าทั้งน้อยน้องแม่
เฮ้ย หลักก็บอกฟังดนตรีสโลก่อนอีควาย
เอาวัดสัตโรตีโอตี
ถ้าเพิ่นโลก่อน
เรียนเมสุยุทธเห็นหยังเขายังด่ากูคือหมูคือหมาที่เห็นบ่ กูถือกันเนี่ยสู
ล่อโลล่อโล
ขึ้นไปดิ
อย่าพัง
หน้าท้องน้อยน้องแห่ง อยากให้เข้ามาไปน้องอยากที่รัก ไปน้ำไปเล่น
เป็นยังแม่ แม่ เป็นยัง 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 เป็นยัง
กูเสีย
กินเหล้าหลายบ่ เป็นยัง เบียร์หลาย กินน้ำโคก
โอ้ยลมบอกหูกู เอาสักนิดนะ
บอกคือดอก
ศิลปินทามาคือหัวหน้ามากมา
เมื่อ
ครับ
ขอบคุณที่ลุยพอกันช่วยเรื่องต่อก่อนอีกก็แล้วกันค่ะ
พอกันอีกช่วงเตยล่า
เข้าแถวเข้าแถว ให้หัวหน้าเพื่อขอบคุณ
โอ้
ศิลปินรับเชิญพม่าตะตัว
ใส่หัวหน้า
เนี่ย นี่เด้ อันนี้พ่อกับแม่หัวหน้า
อันนี้ผู้จัดการ
ครับ
โอ้ย
ครับผมขอบคุณนะครับปีนี้ลุยจากแสงทองฟินแลนด์นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะมึงลุยมึง
ที่มาซอยครับผม
ยังมา
ค่ะแล้วก็น้องเพรีน้องขีนขากนะคะแล้วก็น้องปาไนนะคะ
ครับ ครับผม
เฮ้ย
เอาแล้วสิมาก
โอ้ย
มึงกับว่าส่งสิขี้กูเนาะ ว่าหลอกรับตามิงมิงใช่กูเสืออยู่
เอาละแม่แม่นบ่ขอบคุณกับคุ้มละละมันนี่ก็ได้หอมแก้มซ้อมเทียพุ่น
เอาขอบคุณอันนี้ลุยชาแนลละกันนี่ลุยแสงทองฟินแลนด์
ครับผม
แล้วก็ศิลปินรับเชิญสุภูสุขคนละกันพอกันช่วงรับเมืองต่อก่อนกันแล้วกันค่ะ เอามึงปล่อยนางเอก
ผู้ใดครับ
นี่ มายืนหาพ่อหาแม่มึงยัง โอ้ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนี่
เอาแม่
เอาอีหยังคะ
อีลุยมันคืออย่างจังสัน
มันหยังได
มันอย่างจังสีแม่
สาธุเด้อ
คือเจ้าย่างมือนั่นแม่
บ่แม่บ่เคยย่างตะเทียอย่าว่าอ่างจานแม่บ่เคยเห็นบ่คือเห็นบ่คือดอก
สาธุเด้อสีเอ้ยเป็นอีกรอบสอง
เอาเข้าไปเอกมากส่งของรายการต่อไปรายการค่ะ
ส่งจังไหน
มาก คนเมืองอยู่ทางบ้านมึงอยากไอ้คุมเงิน119 บาทมาเนี่ย
เจ้าส่งเลย
ให้หัวหน้าส่งแม่
ครับผม โอ้ยจะเป็นเก่งกันเลย
กูอยากซื้อกับพวกมาจูดใส่หีกูหีกูแตกแป๊กของสิเด้เนาะ มากเบ้า
ครับ ต่อไปครับผม ให้พี่น้องนะครับรับชมกับนางเอกปูเป้ปฐมบันเทิงศิลป์ครับผม
หาซัวๆน้องผู้เป้ทอดมาดิ ซ้ำนี่กับเบ้ายากบักขากความคว้ามาดิ